สวัสดีครับผมสวัสดีเช้าวันจันทร์นะครับวันนี้ก็ ต้นสัปดาห์ครับเป็นไงกันบ้างนะฮะ <laughs> เช้านี้ทำอะไรนะฮะจริงๆตอนนี้ก็สายแล้วนะฮะตอนนี้ก็ ประมาณสักที่ถ่ายอยู่นี่ก็ประมาณสัก9 โมงนะครับ8 ถึง 9 โมงนะครับก็ออกมาเดินรับแดดนะครับตามสไตล์นะครับ ก็เดินไปนะครับแล้วก็โดนแดดไปนะครับทาแค่ sunblock ที่หน้านะครับ วันนี้ครับก็มีคำถามที่น่าสนใจนะครับว่า แฟนเพจถามมานะครับว่า โดนแดดอะ โดนกี่โมงดี โดนช่วงไหนดีแล้วโดนแบบไหนเนี่ยที่ดีต่อสุขภาพสุดๆแล้วไม่เป็นอันตราย นะครับแหมคำถามมัน ยาวเหมือนกันนะ <laughs> คือคราวนี้ฮะเวลาโดนแดดเนี่ยเราต้องรู้ว่าเราโดนแดดไปเพื่ออะไร ถูกต้องไหมครับ โดยปกติเนี่ยผมจะพูดเสมอว่าการโดนแดดที่ดีเนี่ยจะทำให้เราได้รับวิตามินดี นะครับซึ่งต้องบอกนะครับว่ายิ่ง แดดแรงมากเท่าไหร่ ท่านได้รับวิตามินดีมากเท่านั้นหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าถ้าท่านตากแดดตอนเที่ยงแบบพระอาทิตย์อยู่กลางหัวเลยเนี่ยโอ้โหวิตามินแน่นๆเลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ ทุกอย่างเนี่ยมันไม่ได้มีข้อดีอย่างเดียวถ้าเกิดเราตากแดดตอนเที่ยงเต็มๆเลยเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือความร้อนที่มันมากระทบผิวหนังเราเนี่ยบางทีมันก็ทำให้เราแบบแสบร้อนหรือเกิดการอักเสบหรือว่าเหี่ยวก่อนวัยได้ ซึ่งเราก็ไม่ชอบก็ไม่โอเคใช่ไหม เพราะนั้นแล้วถ้าเกิดเวลาที่ดีที่สุดนะที่ผมแนะนำคือได้ทั้งวิตามินดีนะครับได้ทั้งแสงอินฟราเรดที่ทำให้สุขภาพดีนะครับแล้วก็ไม่ทำลายผิวด้วยนะครับ เวลาเนี่ยแบ่งเป็น2ช่วง 1ก็คือช่วงก่อน9โมงเช้าประมาณสัก7โมงถึง9โมงเช้านะครับจะเป็นแดดอ่อนๆนะครับถ้า8ถึง9โมงก็จะเริ่มแบบแรงขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ อีกเวลาหนึ่งก็คือหลัง4โมงเย็นนะครับ4โมง5โมง6โมงนะครับซึ่ง2เวลานี้ก็จะทำให้เราได้รับแดดได้รับวิตามินดีที่เพียงพอแล้วนะครับ โดยที่นะครับผิวหนังของเราเนี่ยก็ไม่โดนแสงแดดทำลายด้วยนะครับ การแต่งตัวที่ได้รับแดดที่ดีที่สุดก็เสื้อแขนสั้นกางเกงขาสั้นนะครับไม่ต้องถึงกับถอดเสื้อเดินก็ได้ นะฮะส่วนที่หน้านะครับส่วนตัวผมทา sunblock ที่หน้าเพราะว่าอะไร เพราะว่า หน้าของเราเนี่ยมันมักโดนแดดแรงใช่ไหมมันก็ทำให้หน้าเราเหี่ยวก่อนวัยนะครับเราก็เอาส่วนอื่นรับ แสงอาทิตย์ไปนะครับใส่เสื้อผ้าบางๆหน่อยอย่าหนามากแสงอาทิตย์ก็จะได้ทะลุเข้าไปได้ก็ประมาณนี้นะครับใส่ประมาณนี้นะครับ ก็จะแบบรับแดดได้แบบดีมากๆแล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วยนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่า มีคำคำหนึ่งครับ นักปรัชญาชาวฝรั่งเศสนะครับอัลแบร์กูแมร์นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะเขาพูดว่าความสุขของมนุษย์เนี่ยมันมี4อย่างนะครับ 1คือได้อยู่ในที่โล่งกว้าง ที่โล่งกว้างไม่จำเป็นต้องหรูหราแต่โล่งกว้างนะครับ กว้างอ่ะไม่อึดอัด อันที่2นะครับได้รับอากาศบริสุทธิ์นะครับ ซึ่งอันนี้สำคัญมากทำให้เราสดชื่นนะครับ อันที่3ครับได้ทำงานที่เรารักนะครับ และอันที่4ได้รักใครสักคนนะครับ ซึ่งการรักใครสักคนเนี่ยผมว่าอันดับแรกที่เราต้องรักเลยคือรักตัวเองนะครับ รักตัวเองแล้วก็ดูแลตัวเองให้สุขภาพดี เพราะสุขภาพที่ดีที่สุดของเราคือของขวัญที่ดีที่สุดให้กับคนที่เรารักนั่นเองนะครับ โอเคครับ ก่อนไปครับ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สำหรับผู้ที่สนใจ Healthy IF Master Class นะครับ ตอนนี้นะครับ มีโปรโมชั่นพิเศษแล้วผมเนี่ยดูแลต่อเนื่องนะครับ 3 เดือนเต็มปกติไม่มีดูแลต่อเนื่องนะครับ อันนี้ราคาพิเศษแล้วก็มีดูแลต่อเนื่อง 3 เดือนเต็มด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ก็ไปลุยกันนะครับ 28 บทเรียนเต็มๆที่จะเปลี่ยนชีวิตท่านนะครับ ให้ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป โอเคครับ แล้วมาเจอกันในคลาสครับ สวัสดีครับ